สวัสดีครับผมนายอภิสิทธิ์พรวัฒนคุณชัยครับ
สวัสดีครับผมนายชาคริต เกษมรัมย์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในเรื่อง Taguchi Method วิธีการทากุชิเป็นเทคนิคสำหรับการออกแบบและทำการทดลอง ตลอดจนเป็นกระบวนการ เพื่อค้นหาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่ได้จากปัจจัยในการนำมาทำการศึกษาทดลอง หรือที่เรียกว่าตัวแปรนำเข้าครับ รากฐานของวิธีการทากุชิเกิดขึ้นมาจากเหตุผลที่สำคัญ 2 ประการคือ 1. สังคมจะเกิดความสูญเสียทุกๆ ครั้งที่คุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ไม่ตรงตามเป้าหมาย ดังนั้นทากุชิจึงให้เหตุผลว่าการเบี่ยงเบนออกไปจากเป้าหมาย เป็นผลให้เกิดความสูญเสีย ทากุชิจึงได้ให้คำจำกัดความคุณภาพใหม่ว่าเป็นความสูญเสียที่เกิดผลิตภัณฑ์สร้างขึ้นแก่สังคม
สองนะครับ การออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิต ต้องการระบบที่พัฒนามีความก้าวหน้าในทุกขั้นตอน ทั้งแต่การออกแบบระบบ System Design การกำหนดพารามิเตอร์ Parametric Design รวมไปถึงการออกแบบค่าเผื่อ Tolerance Design ซึ่งวิธีการทากุชิเป็นวิธีการออกแบบการทดลองที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมในเรื่องต่างๆกลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ